เลโก้ทำอะไรอยู่ครับ
เช็คจะเช็ดรถ
โอ้ช่วยปู่เช็ดรถเหรอครับ
ช่วยปู่เช็ดรถ ส่งให้ป้าดูด้วย บอกหลานขยันจังเลย ช่วยปู่เช็ดรถ
อะไรนะที่ประโยคที่เลโก้พูดบ่อยๆเนี่ย ไม่เป็นไรครับ แล้วก็อะไรต่อนะ
ไม่เป็นไรครับ
เอ้ยมันมีประโยคต่อด้วยไม่ใช่เหรอ ไม่
มันเป็นหน้าที่ของ
โอ้โหเอาพูดพูดใหม่สิ เอาประโยคนี้เลโก้พูดเองไม่ใช่เหรอทำไมลืมแล้วอ่ะ
เอาอะ
อ่าไหนพูดให้ฟังหน่อยแล้ว
วันนี้ก็ช่วยเช็ดเช็ดกระจก
ไปเช็ดรถ เช็ดกระจกด้วยเหรอ
เลโก้เป็นอะไร
แล้วก็เป็นแล้วก็แล้วก็แล้วก็เป็น generation ตัวใหม่
อะไรนะ
generation ตัวใหม่
เจริญชันตัวใหม่ ไม่แล้วประโยคที่เลโก้ชอบพูดเนี่ยเวลาพ่อกับแม่ใช้เสร็จเนี่ย ไม่เป็นไรครับมันคืออะไรนะ
มันคือหน้าที่ของผม
โอ้ไหนไหนพูดให้ฟังใหม่สิ
ไม่เป็นไรครับ มันคือหน้าที่ของผม
โอเคเยี่ยมมาก
เย้
อะไรนะ
พูดให้ปู่ฟังแล้วปู่ไม่ได้ยิน
อะไรนะ พูดไปดิไม่เป็นไรครับแต่
แล้วก็เช็ดกระจก
อ่าเลโก้เช็ดรถนะครับ
เออ
แล้วก็เช็ดรถ
เก่งมาก
แล้วว่าไง
แล้วว่าไง
ไม่เป็นไรครับ มันคือหน้าที่ของผม
โอ้เยี่ยมมาก
อะไรนะ
อ่ะปู่พูดดังๆปู่ไม่ได้ยิน
แล้วก็ช่วยเช็ดกระจก
แล้วอะไร
ไม่เป็นไรครับมันคือหน้าที่ของผม
โอ
โอ้เยี่ยมมาก
้ เก่งมากเลย
นั่น
เก่งจริง
อ่ะ bye bye ให้กล้องหน่อยครับ
แล้วก็ยังเช็ดไม่เสร็จเลยครับ
เอายังเช็ดไม่เสร็จแล้ว
เดี๋ยว
generation แปลว่าอะไรนะ
generation ตัวใหม่
รูปแบบใหม่ใช่ไหม
ไม่ใช่
เลโก้เป็น generation รูปแบบใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ ช่วยเช็ดรถ
รูปแบบเก่าเป็นไงดีไหม
รูปแบบเก่าก็ ก็เก่า
อ่ะ bye bye ให้กล้องหน่อยครับเดี๋ยวพ่อจะไปล้างมือ
บายบาย
เช็ดเกียร์ไปครับ
เช็ดเอี่ยมแล้ว
บ๊ายบาย
เยี่ยมมากครับ